เรากินได้ตลอด บาดท่านขั้นผู้ลูกเช้ากะบ่กินเนาะบ่กินไปก็มีหันซ้ำซอง ใส่ไข่
ไม่ใช่กินเบิดไปสามเทื่อ
อื้อ เสียชาติมาอีจันเห็ด
เบิดบ่
เอ้าเบิดเฮือนหันซองเดียว
เฮาเบิดครอบครัวหั้นบ่เบิดดอก
บ่เบิดข่อยโซเบิดครอบครัวอาหารระหว่างลูกข่อยเช้าสามคนหันเบิดสองซอง
ซองเดียวหันห้าหัน ซองเดียวว่าเทื่อ
มักสุกคันเบิดได้สองช่องคันมันบ่ได้กินข้าว
กินกับเขาวได้หันซองซองเดียวหันมีผักมีหยังใส่
กินนี่ก็เคี่ยเออพักมีพร้อมนี่พระกินนี่ก็เบิ่งนางนี่อีหมอจันนี่ ข้อหนึ่งร้านมากินน้ำทะจันไปหน่อยก่อนเออป้าไปให้ร้าน อืมตั้งร้านพอกินป้าไปร้านกินหนึ่งมากูอิ่มเว้ยเอาเขามากินอีก อืม เห็นบ่มีมันซื้อมาเถอะละแก๊สละแก๊สเห็นบ่กระเตว
กินได้
อืม
มีอันนั้นมันกินมีปอง มันกินมีปองมันกินอาจารย์ที่มันซื้อให้
มีปอง มีปองมีแก๊ส
มื้อนั้นก็ซื้อมีแต่ว่ามื้อไปกับ แก๊สหนึ่ง
แก๊สหนึ่งให้เราไปข่อยสองห่อ เออเอาไปข่อยสองห่อ ตามร้านร้านมามีกินก็ได้เอามาไอ้พ่อนี่เห็ดให้ร้านให้ลูกกิน
สายป่านเอ้ย สายป่าน สายป่าน
มันบ่ได้อึดดอก คันให้ลูกกินอยู่ดอกว่าหั้น
โอ้ย เดี๋ยวนี้แล้วมันบ่ได้สร้างปลาหมกปลามือ มันมาสั่งอีหยังเยอะแยะเราไปเธอ
อันไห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 น
กินเบิดจะบ่เถียวได้เป็นพันมาวะ
ไหนไหนไหนเอา
กินปลาหมึกค่ะ
อันน้อยๆนี่แหละ
อันหน่อยเบิ่งลูก
โอ้แล้วมันแล้วนะเออมันก็กินนะเด้อเฮ้ย มันอยาก อีแม่ก็กินอยู่บ่ปะเออแล้วก็กินไปสันแดะ
อาศัยปลายพรนี่แหละ
ก็เพาะขึ้น
สายปานได้พรนี่สายปาน
สบายดีจ้าน้องวัน น้องสายป่าน
มันสื่อศีลคือกัน
สบายดีจ้า
พูดพัดมันก็สื่อเป็นพัด
บายกดหัวใจให้รัวๆขอบคุณเด้อพี่ปิมพี่สาว
มันใจไง มันเยอะ
อืม มันบ่ซีนหมูค่ะเต็มอยู่
แบบว่า
สวัสดีเด้อจ้า เป็นจังไดน้อโควิดทางนะ
ใจมันอยาก มันเคย มันอยาก อยากได้หลาย
ขอบคุณหัวใจหลายๆเด้อสวัสดี
ได้หลายได้ซื้อได้หลายได้ดีใจไว้
สวัสดี
คันน้อยหั้นมันบ่แจ้วในใจ
สวัสดีจ้า
ในจิตในใจ มันเป็นแนวนั้นแบบ
มานั่งเล่น
แบบอีไข่
อยู่ยิมเส
แบบเจ้าไข่
อืม
ไข่น่ะ โอ้ย คันซื้อ มากินโอ้ย
ฮ้อนหลายมื้อนี้
น้อยมันบ่
ดีใจ
วาน
แจ้ว
เนาะคันได้หลายเนาะ
นี้ฝนตกแต่มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
เออหั้นแหละ มักกินจั่งซั้น
สายป่าน สายป่าน พาสายป่านมานั่งเล่น
นอนหลับอยู่
อยู่เรือนมันฮ้อนหลาย
กินมันกินหลายอีกจัน
<laughs> สวัสดีเด้อจ้าสวัสด
ใจคันอยากอยากได้หลายีหลาย ได้หลายแล้วก็ดีใจ
อืม อืมอยากให้หลายๆกินหลายๆมันค่ะ
มาลูกมามามาทางนี้เป็นหยังวะเฮ้ย พอแนมหาหยังวะ
ทิ้งหน่อยกระไปทิ้งหน่อยสายปัน สายปัน สายปันเอ้ย
ไปเบิ่งซีนหมูติเฮ้ย ซื้อนี่ยินมาสองโลสามโลโอ้โห
สวัสดีทุกๆคนเอ้า
มันซื้อค่ะ เต็มเลยในตู้ในสองผิดค่ะเป็นสุกะ ซีนหมู
สะออนแก้มเด้
ปลานิ่นเต็มอยู่นะคะ
อืมอืมอืม
แต่มันก็ซื้อทอดทอดทอดไปเลยแต่ว่าไปชนะมันก็ย่างเบิดแต่ว่า
แก้มปุ่งปุ่ง
เออมันหายแม่
มันเขียวมันเน่า
น่าหล่ะเนาะไปยี่แก้มมันน่าหล่ะเนาะเออ
เสือกกันนะ
ว้า
ให้แล้วล่ะ
นี่มันบ่มีเงินนี่คันมีเงินมันบอกข่อยเอามือกินแต่ซีนค่ะมันมันเขียวเลย
ให้เด้อ เออ ให้แล้วล่ะ
คันมีเงินหันไปเอาเมื่อไม่หยอดซีนค่ะกินหมูค่ะ
ให้แม่มึงหัน
อันนี้สิได้วะนี่ก็ไปเอา
ให้แม่มึงหันละ เออมันหายโอ้มัน
ไปเอาถั่วนั้นมันจะไปแจกมัน
โอ้ บ้า เออ
ติดหนีบางลำแสนปลายผม
โอ้มันสิบายโทรศัพท์
อืม มันหันค่าเด็กมันค่ะ
เออ
บ้าเนี่ยสายป่านอารมณ์หอนได้นี่
แยกบ่ เหลือแต่แสนปลายเงินสามแสนปลายมี
เอาไว้เก็บมันห้องนะ
เสียงดีแท้
เออ เออ
ไผบาย
มันหึนมันผุนมันผืด
พูด
โอ
ป้า
้ ขี้แตกเอาได้เลย มันผืดนี่
พูดมึงเนี่ย
มันเพิด
มันวายมันสิบ
มันเพิดมันบ่ให้บาย
อืม ฮะ มันเห็ด
คือโคไอ
น่าหลานเนาะสัวลายแม่เนาะ
ว้าวเนี่ย
เออวิดแก้มมันเนาะหลานเนาะ
สายป่านแปลกประหลาด
คุณมันเอ็ดป้า
โอ้อาแม่บ่เด่น
อืม
อืมซูซี่มันได้มันหายได้ป่ะนี่
เอาซะ
อืม
โอ้ยอีน้อยบ่ล่ะบ่โอ้ยอีน้อยบิดแก้มแต่ว่าลูกบ่โอ้ยมันหึน
โดยอีนางลูกจะได้มาหาแม่ได้เฮ้ยอยากมาหาแม่ได้
มันมุนมัดมันหน่อยมึงนี่ มันมุนมัดแต่เฮ้ยมึงนี่เฮ้ย
มอมมอมมอมบ่แม่หยอกซื่อๆลูก แม่หยอกก็บ่ได้บ่ลูกอะ
มามา
ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลย
มามา
<laughs>
อืมแม่แม่แม่
พี่มันสิมา มันสิมาเอาพี่มันสิมาเอา
ไปซะ ส่งบ่ใส่
พี่พี่ พี่พี่พี่
เห็นนะ
พี่พี่พี่
พายแกะมัน เป็นพืชออก
ยิกเอาภาษาบ่พอใจในห้องเอาโลดได้นี่
อืม
เปลี่ยนใหม่ได้สายป่านนี่เปลี่ยนใหม่แล้วไปไป
มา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 โอ้มันสื่น
จิลงไป สื่นอยู่กับแม่ใหญ่สื่น
โอ้มันสื่นเธอสื่นนะ หัว
เว้ย
โอ้
เดี๋ยวแม่
โอ้ย
โอ้
ยิ้มนะลูกยิ้มนะ
ยิ้มเนี่ยสวัสดีเนี่ย
ยิ้ม ยิ้มนะลูกยิ้มนะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้ม อะยิ้มนี่ยิ้ม
<laughs>
เห็นไหมกับพืชแล้วนะ
อันยิ้มเบิ่งค่ะ
เห็นไหมกับพืชออกมานะเนาะเออ
โอ้เป็นหนาวเด้อ
อืม
เออ
เอาเบิ่งเจ้าของเอาจับเอา
เออ
โดย จับเอาเห็นบ่ เห็นเจ้าของบ่ บ่เบิ่งแม่ แม่เอ้ยบ่เบิ่ง เอิ้นเบิ่งแม่เอ้ย แม่เอ้ยเอิ้นเบิ่ง แม่เอ้ย สวัสดีค่ะบอกเบิ่ง สวัสดีค่ะ
อืมเหี่ยวอีกเลย
เงียบอีกแล้ว <laughs> เว้ย พอแล้วปะ ปะ บ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายเนี่ย ฟังเสียงตีกลองแดงพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายไปไปไปบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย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 อืมบายบาย
อารมณ์บ่ดีละ
บายบายนะ ไอ้อันน่ะบายบาย
บ๊ายบาย